กลับมาในช่วงนี้ไปติดตามแถลงการณ์นะคะของคณะตัวแทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยนะคะได้มีการออกแถลงการณ์ผ่านทางเว็บไซต์ค่ะโดยระบุว่าคณะผู้แทนสหภาพยุโรปประจำประเทศไทยมีความกังวลต่อการควบคุมตัวบุคคลโดยไม่มีการตรวจสอบจากองค์กรตุลาการซึ่งภายใต้กติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองประเทศไทยในฐานะภาคีสมาชิกมีหน้าที่ที่จะต้องนำ
ครับ ครับ
ต้องนำผู้ต้องสงสัยไปยังศาลโดยเร็วรวมทั้งยังแสดงความกังวลกับการใช้ศาลทหารพิจารณาคดีบุคคลที่เป็นพลเรือนโดยขอให้รัฐบาลจำกัดการใช้ศาลทหารเฉพาะคดีที่ผู้กระทำความผิดเป็นทหารเท่านั้นนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้ยกเลิกกฎอัยการศึกแล้วก็กลับคืนสู่ประชาธิปไตยโดยเร็วค่ะขณะที่พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกนะคะชี้แจงว่าการนำพลเรือนมาขึ้นศาลทหารในขณะนี้เป็นเพราะว่าไทยยังอยู่ในช่วงของการประกาศใช้กฎอัยการศึกเท่านั้นโดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศทำความเข้าใจกับนานาชาติแล้วทางนี้ยืนยันว่าไทยก็พร้อมรับฟังความเห็นแล้วก็ข้อท้วงติงจากนานาชาตินะคะแต่ขอให้นานาชาติเข้าใจบริบทของสังคมไทยด้วยค่ะ